หลังจากกินส้มตำเสร็จนะ อันนี้คือร้านที่เราสั่งเมื่อกี้นะ นี่ร้านนี้ โอ้ เล่นน้ำมานะครับน่าจะหนาว โอ้งัวงัวงัว งัวอันนี้เลี้ยงเห็ดอย่างน้อนี่ เลี้ยงกินบ่อนี่ โอ้ เดี๋ยวดูรถอันนี้ อยากขับ ทางลาวเนาะ เอ้ยไม่ใช่ลาววังเวียง เนี่ยรถอันนี้จะเยอะนะครับ เอาไว้ให้อ่า ขับท่องเที่ยวนะเพราะว่าที่วังเวียงเนี่ย ถนนบางเส้นยังเป็นหิน เป็นก้อนหินเป็นดินเป็นอะไรแบบ ทางลูกรังทางขรุขระหน่อย ก็จะ อ่าเดิน จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ก็จะเดินทางยากนิดหน่อยแต่ว่าไปได้ แต่ถ้ารถแบบเมื่อกี้นี่คือแบบ ไปสบายเลย เฮ้ยอะไรอะไรอยู่บนภูเขานะมันระยิบระยับนะ ฮู้
ฝั่งไหน
ค่อยๆแนมไป ค่อยๆแนมหาเบิ้งเขาก็บอกบ่ถึก
เล่นมันวัดน่ะเหรอ
เออนั่นแหละน่าจะเป็นจุดชมวิวถ่าย รูปสักอย่าง สวยนะครับ สวยไม่แพ้ภูผาม่านอ่าภูผาม่านฝั่งลาวทางนครพนมนะครับ บรรยากาศดีดี ส่วนมากตั้งแต่มาเนี่ยเห็น ภาษา จีนภาษาเกาหลีเยอะมากเลย แต่ถ้าแถวอ่าเวียงจันทน์เนาะ ส่วนมากจะเห็นเวียดนาม นะครับ โอ้
ตอนนี้คนเยอะเนาะ
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งาม เหมือนเหมือนจุด จุดเล่นน้ำจุดเที่ยวอะไรน่าจะสุดประมาณนี้นะเนี่ย
เราต้องจ่าย ทั้งวันไหมเรา
อะไรนะ
เงินเข้ามาพายเรือดีกว่าผมว่า
เนาะ
ถ้าเงินเข้าคืนเนี้ย ไอ้มันเข้าคืนนี้พรุ่งนี้มาพายเรือ
เย้จะได้พายเรือแล้ว
เฮ้ยมันมีแผนที่เปล่า
เราต้องได้ซื้อนะแผนที่นะ
ดูในแผนที่มันกิโลเดียวเองนะ
เอาดูแผนที่เหรองั้นไปไปร่มก่อนแล้วค่อยดูแผนที่ใหม่
พอดีจะได้ขี่
อ่ะ
อยากไปขี่แล้วเนี่ย
ทำไมมันมัน
ตอนขี่แม่น้ำไปแล้วอ่ะ
ทำไมมันเป็นป่าป่าแล้วนะ
ใช่ไง
เดี๋ยวไปร่มก่อน
นี่ไปถ่ายรูปเล่นตรงนี้ก็ได้ไหม
เฮ้ยมันเออเป็นโขดหินเนาะ
นี่ไงทางลง
เฮ้ย อ่ะเรามาเจอ จุดจุดหนึ่ง จุดนี้เราจะ
โอ้
โอ้ my god
สวยดีอ่ะนี่เนี่ยไม่นั่งนั่งถ่ายรูปสวยๆเลยเนี่ย
ว้าว
ร้อนไม่ได้เฮ้ยสวยว่ะเก้าสวย
สวยดิเฮ้ยอะไรนะตกใจหมดเลย
ไปลงไปเลย
ไป
ลงทางไหน
อันนี้แหละมั้งทางลงเนี่ย ลงมาเลย โอ้ โอ้เป็น อย่าให้ปองปอนไปอยู่อันแหลมแหลมมากเลย
อะไรวะอันเหลี่ยมแหลม
นั่น <laughs> ไงแล้ว ก้อนหินน่ะ
มันไปได้เหรอ
ไม่รู้ไปได้ไหมได้ได้ได้
อันโน้ตหรืออันโน้ต
อันนี้
ฮะ
ทางนี้ โอ้ดูนักท่องเที่ยว พายเรือมาตรงนี้โอ้โหเยอะมากเลย ดุย ทำไมมันเป็นรูปร่างแปลกๆเนาะเนี่ย
โน่นเหรอ
เออจุ๊บจุ๊บไปพ่น ตกน้ำก็บอกไปอย่างเนาะเพราะว่าเปียกแล้วปอนนะ
โอ้มันตกได้ไง
โอ้ไปบ่ได้ <laughs> เอาว่าใช่ไปแหลมๆอ่ะ
ก็ลงน้ำเนี่ย
ฮะ ไม่เป็นไรเพราะน้ำมัน
ประมาณเอว
ถึงเอวอยู่
ลงเลยเหรอ
บอ เดี๋ยวถ่ายสาวก่อน
เนี่ยถ้าลงก็ลงฝั่งนี้ไปฝั่งนี้น่าจะตื้น
ฮัลโหล
มานี่แล้วก็ไปทางหน้า
<laughs>
ผู้สาว
กลัว กลัวฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็เลยฮัลโหลให้นะ
น่าจะประมาณหน้าอกหรือเปล่าเอวหรือหน้าอกเราเนี่ยเพราะมันลึกอยู่นะเนี่ย
ประมาณนั้น ไทยอู้ดูนี่ นักท่องเที่ยวพายเรือมา อะไรฝั่งโน้น
มันไหลเร็วไง
โอ้ตรงนี้โขดหินเยอะเนาะ ตอนน้ำขึ้นเยอะเนี่ย เรือน่าจะมาไม่ได้นะครับผมไม่งั้นเรือแตก อืม
น่าจะมีแบบว่า กุ้งเกาะตามขอบนี่เนาะตรงไหนบางคนเนาะแมงมุมแน่
อืม ฮะ
แมงมุม
ในมุมน้ำ
เราจะข้ามไปยังไง เด็กที่เขาจะข้ามเขา
ข้ามมาได้ไม่ต้องข้ามหรอกเพราะว่ามัน
อ้าวเขามาทางนี้เหรอเนาะ
มันลงลึก
ฮะ
อ๋อนึกว่าจะข้ามไปทางนู้นไม่ใช่
บ่าว่าคุยกันบรรลุเข้าใจอีกแล้วมาคุยกันไม่ไรเนี่ย
เอา
มาด้วยกันยังไงคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย นี่ข้ามมานี่
เอาเรือติด อืม โอ้ มันเยอะ <laughs> มันเยอะมากเลย ฮะ ติดหิน ใช่ โอ้ ตัวนี้น้ำตื้นเนาะ ก็เลยแต่ติดหินนะครับ มุมนี้ นี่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  <laughs> หลบหินนี้นะมาโดนหินตัวนี้
มันไม่ทวนน้ำแล้ว หวังว่ามันจะไม่พลิกนะ โอ้โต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 
<laughs> ก็ เหมือนพูดไทยได้ด้วยนะผมไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่า
โอ้เรือชนกัน
โอ้เรือชนกันก็มี โอ้ my god อืม แล้วก็ เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะ อย่างที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
อยากอยากล่องเรือจังเลย
อยากล่องปะ รอพรุ่งนี้รอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะจะได้ล่องไหมก็ต้องรอดูรอลุ้นกัน โอ้ชอบบรรยากาศ ก็น่าเล่นน้ำนะเนี่ย เนาะ พวกปลาเล็กๆเหมือน ปลาอะไรนะปลาซิว เหมือนปลาซิวบ้านเราเยอะเลย อืม อ่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะมาดูการพายเรือคายักนะครับผมที่วังเวียงนะครับผมที่แม่น้ำซอง นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ